ครับทีนี้พอ traffic ข้อมูลมันเข้าไปเยอะๆเนี่ยครับอย่างวันนี้สิบล้านคนเนี่ยยืนยันตัวตนอย่างน้อยเนี่ยในในแอปน่าจะมีข้อมูลของคนเป็นเป็นเป็นเกือบเป็นนับสิบล้านคนแบบนี้ครับหลายคนก็กังวลเรื่องความปลอดภัยและเมื่อสักครู่นี้บอกว่าเดี๋ยวจะไปเชื่อมกับ
เป็นสิบล้านคนอืม
อืม
แบงก์อื่นด้วยขนาดเป็นแอปแบงก์เองครับแบงก์ธนาคารเองมันยังเคยมีการแบบว่าเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าอ่ะมากลับมาใหม่พูดพูดถึงเรื่องความปลอดภัยครับก่อนหน้านั้นเราเห็นคุณสุปกรณ์ก็ได้การันตีในเรื่องของความปลอดภัยแต่วันนี้พอมันขึ้นเทรนด์ทวิตเทรน
อ่ากลับมาแล้วค่ะ
X อันดับหนึ่งหลายคนก็กังวลว่าที่ลงทะเบียนไปเนี่ยยืนยันตัวตนไปเนี่ยข้อมูลส่วนตัวมันจะหลุดไหมเพราะที่ผ่านมากระทรวงสาธารณสุขก็เคยหลุดแอปแบงก์เงินก็
ค่ะ ค่ะ อืม
อืมอืม
เคยหายไปแบบนี้เราให้ความมั่นใจยังไงฮะ
ค่ะ
อ่ะผมแยกก่อนสองเรื่องเนาะว่าไอการแอปเนี้ยมันรับข้อมูลมาหรือเปล่า แล้วมันจะสร้างผลยังไงได้บ้างอ่ะเดี๋ยวเอาส่วนของแอปก่อน
ค่ะ
ที่แอปพลิเคชันเนี้ยถามว่าทำไมเราต้องเอาข้อมูลบัตรประชาชนทำไมต้องเอาข้อมูลหน้ามา หลักการมันคืออย่างนี้ครับผมต้องการจะรู้ว่าคุณบุ้งกี่หน้าตาเป็นยังไงเป็นคนทำธุรกรรมนี้จริงหรือเปล่าสมัครจริงหรือเปล่าหรือมีใครไปบังคับให้คุณสมัครอยู่หรือมีใครไปแอบอ้างหรือเปล่าบัตรประชาชนอันเนี้ยหน้าตาเนี้ยมันควรจะเป็นของคุณบุ้งกี่อันเดียวจริงๆแล้วการรับข้อมูลเข้ามาบนแอปพลิเคชันทางรัฐเนี่ยไม่ใช่เพื่อเอามาเก็บนะเพราะเทคในทางเทคนิคแล้วอ่ะรัฐมีข้อมูลอยู่แล้วถูกไหม เราแค่ต้องการจะตรวจสอบว่าคนมาลงทะเบียนคือคุณบุ้งกี่จริงๆเป็นคุณคุณนิวจริงๆคุณคุณทันจริงๆนั่นคือ purpose ของการถ่ายรูปบัตรประชาชนหน้าหลังมีการกรอกที่จะเห็นว่ามีกรอกชื่อกรอกเลขบัตรประชาชนและที่สำคัญกรอกเลขหลังบัตร จะถามว่าบางคนมันสามารถเอาไปแอบอ้างได้นี่นะผมรู้อย่างเลขบัตรประชาชนของคนในครอบครัวแต่ส่วนมากคนจะไม่รู้เลขหลังบัตรเพราะบัตรเนี่ยเวลามันหายมันปลอมแปลงได้ใช่ไหมแต่เลขหลังบัตรเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกๆครั้งที่มีการทำบัตรประชาชนใหม่แล้วเลขหลังบัตรนี่แหละจะเป็นตัวการันตีบวกกับหน้าของคนที่ทำธุรกรรมเนี่ยว่าคุณเป็นคนทำธุรกรรมนั้นจริงๆเป็นคนยืนยันตัวตนจริงๆฉะนั้นตอบคำถามว่าเก็บข้อมูลยังไงเนี่ยผมว่ามันเก็บเข้ามาเพื่อจะใช้ในการตรวจสอบ
ค่ะ
คำถามที่สองคือแล้วในอดีตที่แอปแอปพลิเคชันอย่างธนาคารเคยหลุดสาธารณสุขเคยหลุดล่ะ มันต่างกันยังไงเราก็คงจะบอกได้ว่าใน แอปพลิเคชันของการดีไซน์เนี่ยเราคงต้องออกแบบมาให้มีระบบเรื่องของ Cyber Security ที่ดีพอซึ่งต้องยอมรับว่าวันนี้เองเนี่ยเอ่อก็มีการทำงานร่วมกับตัว partner ที่เป็น Cyber Security Technician ระดับโลกนะครับขอขอไม่เอ่ยนามที่สำคัญก็คือยอมรับว่ามีคนพยายามโจมตีอยู่แต่วันนี้ก็จะเห็นว่ามันไม่ได้มีข้อมูลอะไรหลุดมันไม่ได้มีอะไรออกมาเพราะว่าตัว Cyber Security Measurement เนี่ยยังทำงานได้ดีอยู่นะครับแต่ไม่อยากเรียกแขกเดี๋ยวก็มีคนมาท้าหาว่าไปลองของอีกนะครับตรงนี้ถ้า
ค่ะ
อีกนะแต่อีกส่วนหนึ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือ ในฐานะที่เราทุกคนเนี้ยจะเป็นคนที่จะขึ้นไปอยู่ในระบบจะมีระบบ e-government มาให้ใช้ในอนาคตเนี่ย
อืม
พวกเราทุกคนสื่อต่างๆลูกที่คนในครอบครัวเนี่ยจะช่วยกัน educate กันยังไงว่าเฮ้ยเราไม่ควรเปิดเผย password นะเราไม่ควรแชร์ข้อมูลรูปหน้าบัตรหลังบัตรให้คนที่ไม่รู้จักนะเราไม่ควรทำตั้ง password อะไรง่ายๆเนาะพวก measurement ต่างๆพวกนี้ที่จะต้องถูก ค่อยๆเรียกว่าเป็น educate education session ไปเรื่อยๆระหว่างที่เราก็ค่อยๆ move ไปสู่ก็ e-government มากขึ้นเรื่อยๆในอนาคตนะครับตรงนี้
อืมค่ะ
ตอบสั้นๆอีกรอบนึงก็คือระบบไม่น่ากังวล
พบ ค่ะ อ่าพูดถึง
พฤติกรรมต่างหากที่น่ากังวล
ค่ะพูดถึงเรื่องความปลอดภัยอันนี้ขอถามเพิ่มอีกนิดนึงก็คือเนี่ยค่ะขึ้นมาบนจอเลยก็คือแอปอ่านอกนอกจากแอปแล้วก็คือมีเว็บไซต์ของทางรัฐซึ่งเว็บไซต์เนี่ยค่ะก็คือมีไว้เพื่อประชาสัมพันธ์ถูกต้องไหมคะแต่ว่าอ่าอย่างอย่างเนี้ยค่ะก็มีการตั้งข้อสังเกตนะคะจากนักนัก
อืม
ผู้ที่เชี่ยวชาญด้านระบบหลังบ้านของ e-commerce เขาบอกว่าเอ๊ะตั้งข้อสังเกตว่าทำไมถึงเลือกใช้
ครับ
WordPress ซึ่ง มันอาจจะมีจุดช่องโหว่ที่อาจจะทำให้แฮกเกอร์เนี่ยทำงานได้ง่ายเนี่ย อย่างอย่างกรณีอันนี้ค่ะก็มีโพสต์ของคุณภาวัตค่ะเขาก็ตั้งข้อสังเกตมาว่าถ้าสมมุติว่ารัฐจะใช้
ครับ
WordPress เนี่ยควรจะทำอะไรบ้างตรงนี้ในมุมของคุณสรรพกรนะคะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า มีโพสต์นี้แล้วคิดว่าทีมงานนะคะจะนำเรื่องนี้ไปพัฒนาต่อยอดยังไงบ้างคะ
ครับ เอ่อเรื่องของ WordPress เนี่ยผมยืนยันนะว่า WordPress เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่
ค่ะ
ทางเลือกที่แย่เลยสำหรับการทำเว็บไซต์โดยมีจุดประสงค์แค่เพื่อประชาสัมพันธ์
อืม ค่ะ
คือผมต้องเรียนว่าในการขึ้นเว็บไซต์อันหนึ่งเนี่ยมันมีหลายเครื่องมือให้ใช้จะเริ่มเขียนโค้ดใหม่เลยก็ได้ตั้งแต่ศูนย์จะไปใช้เครื่องมือที่มีอยู่ในตลาดอยู่แล้วก็ได้ซึ่งถ้าผม name drop ไปมันก็มีหลายตัวแต่ WordPress เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเรียกว่า off the shelf product ที่เอามาใช้ทำเว็บไซต์ได้ ประชาสัมพันธ์กับการใช้ WordPress เนี่ยผมว่าไม่ควรจะเป็นประเด็นทีนี้เขา point out มาเรื่องของว่าอ๋อมันไม่ได้ซ่อนเว็บอะไรก็ตามเนี่ยผมว่าอันนั้นเป็น good feedback ซึ่งเขาเข้าใจว่าพอทาง ดี จี เอ เขาเห็นรับทราบปุ๊บเขาก็ย้ายไปหลัง firewall ทันทีทำให้ก็มีเรียกว่ามีกำแพง security measure กั้นและชั้นที่หนึ่งนะครับ แต่ผมเข้าใจนะเดี๋ยวก็จะมีคนถามว่าอาจจะแฮ็กเว็บไซต์แล้วมันจะเป็นยังไงต่อผมบอกแล้ว <laughs> แต่ตอบคำถามวันนี้แล้วกัน
อืม ค่ะ อืม
ผมว่าอย่างนี้สมมติว่าเรามีเซิร์ฟเวอร์สองตัวเนาะเซิร์ฟเวอร์เนี้ยอันที่หนึ่งเนี่ยคือเว็บไซต์ เซิร์ฟเวอร์อันที่สองคือแอปพลิเคชันวันเนี้ยสองอันเนี้ยมันแยกกันนะมันไม่ใช่อันเดียวกัน ผมบอกเลยว่าคุณไปแฮ็กเว็บไซต์ให้ตายยังไงก็ตามเนี่ยคุณก็ได้ไปแค่เว็บไซต์ ข้อมูลที่อยู่ในเนี้ยแอปพลิเคชันทั้งหมดอะไม่มีทางหลุดเพราะคุณเหมือนคุณไปเคาะ
ค่ะ
เคาะผิดบ้านอะพอเคาะผิดบ้านคุณก็ไม่มีทางได้สมบัติในบ้านที่เป็นบ้านหลังใหญ่ไป เท่านั้นเองผมก็เลยอยากจะเปรียบเทียบให้ดูว่าเออ WordPress เนี่ยไม่ใช่ bad option เลยโดยเฉพาะเรื่องของระยะเวลาเรื่องของกำลังคนเรื่องของความสำคัญกับหน้าที่ของมันเนี่ยผมว่ามันสอดคล้องในเชิงทั้งยุทธศาสตร์ทั้งงบประมาณแล้วก็ทั้งทรัพยากรที่ใช้ในการพัฒนาด้วยครับ
อืม